และนี่คือสถานที่ซาวน่าและทำ ice bathing ฟรีในฟินแลนด์ที่ทุกคนไม่ควรพลาดครับ เพียงแค่เดินจากสถานีกาลาซาตามะ ห้า นาที ทุกคนก็จะได้พบกับที่นี่ Sompasauna ซาวน่าฟรีที่เปิดให้ทุกคนเข้าใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมาซาวน่าแบบท้องถิ่นดั้งเดิมจริงๆนะ เพราะที่นี่เป็นห้องซาวน่าที่ทำจากไม้แบบเรียบๆที่มีหลายหลัง มีเตาซาวน่าที่ใช้ฟืนให้ความร้อนแบบบ้านๆ ไม่ต้องกังวลว่าจะทำไม่เป็น เพราะที่นี่จะมีกลุ่มอาสาสมัครและชุมชนคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของที่นี่ที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือการที่เราทนกับความร้อนในห้องซาวน่าแล้ว ต่อด้วยการกระโดดลงไปในธารน้ำแข็ง ที่เป็นทะเลที่อยู่ด้านข้างของตู้ซาวน่า โดยเฉพาะในฤดูหนาวที่มีน้ำเย็นสุดขั้วก็จะมีการเจาะน้ำแข็งไว้ให้เพื่อนๆ ได้ลงไป ice bathing กัน เป็นการ checklist bucket list ของตัวเองที่อยากทำมากที่สุดในชีวิตไปอีกหนึ่งที่เรียบร้อย ตอนแรกก็กลัวมากๆเลยครับทุกคน แต่ว่าก็ผ่านมาได้ ยังไงก็ต้องฝากถึงเพื่อนที่อยากไปลองทำแบบนี้ด้วยนะครับ ไหวแค่ไหนให้ทำแค่นั้นนะครับ <laughs> เพราะนี่ก็แอบป่วยนิดนึงครับ ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ที่นี่ไม่มีพนักงานทุกคนต้องช่วยเหลือและดูแลกัน แอบเป็นสถานที่ที่อบอุ่นสุดๆ คำแนะนำเพิ่มเติมจากเรานะครับ ให้นำน้ำดื่มมาเอง ถอดเครื่องประดับที่เป็นแบบเงินออกให้หมด และรองเท้าแตะสำคัญมาก ที่นี่ไม่มีห้องเปลี่ยนเสื้อจะต้องเปลี่ยนเสื้อกลางแจ้ง สามารถเปลือยกายตามวัฒนธรรมของเขาได้ หรือจะใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้ครับ หากคุณเดินทางมาฟินแลนด์อย่าลืมมาแวะกับประสบการณ์เด็ดๆแบบนี้ได้นะครับ